เป็นไงมา
อะไรครับ
อาหารเป็นไงบ้าง
<laughs> อร่อยมาก <laughs> ชม
โอเคชมชม ได้ครับ
ได้ครับ
โอเค น่าจะกลางนะไม่งั้นมันก็จะเหมือนตัวใหญ่
ตอนนี้เวลา8 โมง8
เวลากี่โมง
นาฬิกาได้นะ
8:25
ประมาณ8 โมงเศษๆเราจะได้เดินทาง ไป เที่ยวต่อที่จังหวัด น่านใช่ไหม
ใช่
อากาศเย็นสบาย อยู่ในห้องอยู่
เดี๋ยวนั่งรถไปน่านกัน
เรานั่งรถไปน่านกันเนาะ ได้เดินทางอีก 3-4 ชั่วโมงกว่าจะถึง ค่อยๆไป แล้วก็คืนนี้เราจะพัก บ่อเกลือ คืนหนึ่งหรือกี่คืนเนี่ย คืน ไปพักที่บ่อเกลือ1 คืนแล้วก็จึงค่อย ไปเที่ยวดอยต่อ
โอเคครับ
โอเคครับ ตอน เวลานี้เราถึงจังหวัดน่านแล้วประมาณเที่ยง 13 นาที
ไม่น่าประมาณรู้
ไม่ต้องประมาณเที่ยง 13ก็ถึง
<laughs> เที่ยง
เอ๊ะกินอะไรตอน
เรา
มาถึงปุ๊บ
ถึงจังหวัดน่าน
อ๋อกินที่นี่
12
ข้าวซอยอ่ะ
เที่ยง 12
เอออะไรสักอย่างแถวนั้นน่ะ
14 จุด
ที่ในเมืองนั้นน่ะ
นี่จะเลี่ยนไหมอะข้าวซอย
เที่ยง
เลี่ยน
แล้วลุกขึ้นมาตาย
เราอยู่ไหนมา
ตอนนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้มาถึงบ่อเกลือแล้วค่ะ ได้ขึ้นไปพักที่โฮมสเตย์ใช่ไหม
ใช่
คืนนี้เราอยู่ที่บ่อเกลือหนึ่งคืน และนี่จะเดินทางไปเที่ยวบ่อเกลือ ประมาณ500 เมตร กลับมาก็ได้สั่งกับข้าวไว้ เดี๋ยวจะ กินข้าวกันได้เลย อากาศสบายๆ ไม่เย็นเกินไป แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า คืนนี้จะ มีองศาสักเท่าไหร่ <laughs> เห็นบอกว่า 12 องศา เขาบอก 8 องศาเองใช่ไหม โอ้โห ยิ่งกว่าเกาหลีเลยนะ ยิ่งกว่าอาเปิลเข้าไปเนี่ย
แอปเปิลเข้าไป-12 แอปเปิลชง-12เดี๋ยวคืนนี้เราชง
เราก็เราไม่ใช่ลบนะเรา อง8ใช่ไหม เข้าใจ ตลาดนะ ถ้าได้พักพวกรีสอร์ทได้
เมื่อกี้คนทำไมนะคนอาชญากรดีเหรอ
อาชญา
อาชญากรปะ
<coughs> อาชญาเอ้ยไม่ใช่แต่อาชญากรก็คนไม่ดี
เอาไม่ใช่ อ๋อโอเค
อาชญาศัย
อัธยาศัยเออ อัธยาศัย
อาชญาศัยอ๋อแล้วไม่มีอะไร
โอเค
ตอนนี้ขณะนี้เราได้เดินมาจากที่พัก มาที่บ่อเกลือมาเพื่อจะมาดูเขาทำ วิธีทำเกลือ มีเกลือสินเธาว์แล้วก็มีสินค้าต่างๆที่ทำจากเกลือ ทุกชนิดมาขายกันราคาไม่แพงมาก สามารถที่จะซื้อฝาก ใครที่บ้านก็ได้ น่าเที่ยวมากค่ะ อากาศเย็น สดชื่น เป็นธรรมชาติดี เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาสัมผัสกับ สถานที่บ่อเกลือ ขอบคุณค่ะ สวัสดี
วายเลยเหรอ วายมันดูไม่เห็น
เปล่า
แล้วนี่ก็ใส่ถุงขาย แล้วมันหมดลิขสิทธิ์กันว่าเนี่ยบ่อนี้ของฉันนะ
ของหมู่บ้าน
หมาเตี้ย
ถ่ายรูปหน่อย
หาแล้ว
ได้กินหมูกระทะเว้ย <laughs> มา